Architecture ทุกอันเลย
แนวสร้าง ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
Session รอเพียงครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ครอบครัวพิเศษของเราด้วยตอนนี้นะคะ เป็นภาพนิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวขอ
ตอบไม่ได้เพราะว่าโอมาชอบ collection ที่เป็น architecture ทุกอันเลย
แนวสร้างเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าเหมือนตั้งแต่เด็กอะครับโอมาเป็น หลายคนอาจจะรู้นะครับว่าโอมา
นี้นะคะถ้าหากว่าให้สร้างเมืองเลโก้ร่วมกันจะออกแบบให้มีอะไรเป็นพิเศษ ค่ะ ต้องมีอะไรคนหนึ่งเชฟคนหนึ่งรถไปละต้องมีอะไรพิเศษไปกว่านั้นแล้วล่ะ
ของผมเป็นเมืองเลโก้ที่ไม่มีวันหลับไหลแล้วกัน
เล่นกันไปทั้งวัน
ใช่ครับกลางวันก็แบบไป สร้างคาเฟ่ ถ่ายรูปได้แบบ photogenic อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลางคืนก็ ปาร์ตี้เป็นแบบ festive แบบ festival เป็น music festival อะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่า all day all night ไปเลย
ค่ะสมกับการเป็นเมืองฮิปสโมเกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมาถามภูวินกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค
คือเมื่อกี้ลองเอามาต่อกับภูวินแล้วมันคือรูปที่ต่อกันได้
ไหน ไหนภูวินเอามาดูซิดูต่อกันได้
คุณภูวินยิ้มนิดนึง นี่
อันนี้อ๋อต่อ
ปึ๊บ แล้วก็จะไปแปะอยู่ข้างหลังตรงนี้
เป็นรูปอะไรพอจะแชร์ได้ไหม
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาให้มานั่งแล้วก็มาต่อผม
192 ชิ้นนะคะ City Train ค่ะชม City Train นะคะชมวิวไปร่องเรือด้วยรถไฟขบวนพิเศษค่ะรวมถึง City Drive และแขกรับเชิญคนต่อไปมาพร้อมกับ
เดี๋ยวนะคะขอเสียงนิดนึงโอเคมาแล้วจะบอกว่านี่คือ basic มาก basic มากบ้านของ อยาก นี่เลย พร้อมไหมลูก นะแข่งด้วยใช่ไหม
พี่ต่อน้องภูฮะ
โอ้โหรู้สึกว่าน้องจะเสร็จก่อนนะคะเนี่ยรวดเร็วมากๆเลยนะเดี๋ยวเราไป
พี่ต่อรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ
นั่นเลยครับ
เอ้า
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวต้องเป็นประกอบไง
อ๋อ
เราเป็นส่วนหนึ่งในนั้น
เออ
เก่งนะ เยี่ยมมากเลยนะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้น
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรวมหมดเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายรวมหมดเลยนะครับ
เขาสอนเป็นอะไร
ยืนอยู่ไม่ครับ
สกายนานี้คะทางนั้นเขาบอกว่าเขาต่อตั้งแต่เมื่อคืน คุณต่อตั้งแต่กี่โมงคะ
โทเปียสนุกมาก
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ เขาบอกว่าเมื่อคืนนะของเขาอ่ะเมื่อกี้
มันน่าตื่น
เหลือกี่ตัวคะครบหรือยัง
ไปกันไปทั่วเลย
ตัวเดียวครับ
ไปยังรถไฟไปรถไปที่นู้นเลย
แพ้นะ อันนี้เขาเหลือ3ตัว
ตอนนี้ใจพ่อก็อยากจะไปบ้างแต่ต้อง
เลโก้เป็นอะไรที่เราสามารถเล่นคนเดียวได้ด้วยหรือคุณพ่อคุณแม่ก็มาร่วมสนุกกับเราได้ด้วยนะคะ
ก่อนโอเค5 4 3 2อ่ะปกติใช้เวลานานขนาดไหน
ถ้าที่เคยต่อนานสุดน่าจะประมาณ4 ชั่วโมง คือนานสุดๆแล้ว ถ้าสำหรับผมเนี่ย ต่อนานสุด น่าจะเป็นอาทิตย์นะอันนี้ต่อเรื่อยๆ ครับ
แต่ว่า
ไม่เล่นแล้ว